สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ทาโร่จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด The Righteous Tarot และ Panta Oracle คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู และธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขสอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสี่ สี่สิบเอ็ด สิบหก หกสิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง และสี่สิบสี่ วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และวันอาทิตย์ Random for you ไพ่เล่าเรื่อง Four of Cups สถานการณ์ของใครคนหนึ่ง รู้สึกเบื่อหน่าย เซ็งกับชีวิตอย่างมาก เพราะสถานการณ์เขาเนี่ย ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณ เป็นความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว เฝ้ารอคอยคุณ แต่การรอคอยก็มีแต่ความเงียบงัน เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีใครๆเข้ามาอยากทักทาย อยากพูดคุย อยากสานต่อในความสัมพันธ์กับเขา แต่เขาไม่สนใจใคร ไม่เลือกใคร ไม่มีใครที่จะต้องตาต้องใจ ไม่มีใครที่จะมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดกับหัวใจของเขา เพราะจริงๆเขามีคนในใจแล้ว คนในไพ่เนี่ยเขาจับถ้วย เขามีคนที่เขารัก เขามีคนที่เขากำลังคิดถึงและรอคอยอยู่ ก็เป็นพลังงานของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ พลังงานของคุณนั่นแหละ ที่ทำให้เขาเหงา ทำให้เขาเศร้า ทำให้เขาคิดถึงโหยหาอย่างมาก Four of Swords เขาไม่สนใจใคร เนี่ยหัวใจวางอยู่ข้างตัว ควักหัวใจออกมาจากตัวแล้ว ให้ใครไม่ได้แล้ว หัวใจเขามีไว้เพื่อคุณเท่านั้น คุณกับเขาเหมือนมีด้ายแดงผูกพัน เป็นสายใยที่โยงใยถึงกัน แม้อยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งเงียบ แม้ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ก็ยังคงชัดเจนในหัวใจถึงความรู้สึกที่ผูกพันกัน เชื่อมโยงกัน ไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้ Nine of Swords เขาเครียดมากๆ ทุกข์ทรมานเหลือเกิน กินไม่ได้นอนไม่หลับ โดยเฉพาะตอนกลางคืน คนนี้หลายครั้งที่เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ลุกขึ้นมาร้องไห้ ฝันร้าย ฝันว่าคุณเกลียดเขาไปแล้ว ฝันว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้ว เขาเจ็บปวดทรมานกับสถานการณ์ตอนนี้ บางคนเนี่ยมีประเด็นปัญหาทะเลาะกันขัดแย้งกัน เขารู้สึกผิด เขาเครียดมากๆ กลัวว่าจะไม่ได้รับโอกาส กลัวว่าคุณจะไม่ให้อภัย เขาเสียใจ เขาสำนึกแล้วตอนนี้ ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่กินไม่ได้นอนไม่หลับแบบนี้อีกแล้ว เขาคิดถึงคุณอย่างมากเลยนะ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ทำให้เขานอนไม่หลับ บางคนเนี่ยกลัวกลางคืนไปเลย รู้สึกว่าอ่อนไหวอ่อนแอ กลายเป็นคนขี้แพ้ขี้แย King of Wands เขาทนไม่ได้แล้วกับสถานการณ์ที่ได้แต่กอดเก็บความรู้สึกคิดถึงคุณอย่างทุกข์ทรมาน เขาจะ take action เขาจะรวบรวมความกล้าหาญเพื่อเข้าหาคุณ พูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาเป็นคนที่มี passion กับคุณ มีเสน่หาความหลงไหลอย่างมาก นะเปลวไฟเนี่ย ลุกโชติช่วง คนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี มีความหล่อ มีความเท่ นะ มีความมั่นใจในตัวเอง เมื่อเขาติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ เขาจะจริงจังในความสัมพันธ์นี้อย่างมาก จริงจังถึงขั้นอยากลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกับคุณ คนนี้เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี หน้าที่การงานดี หรือบางคนมีชื่อเสียง สังคมของเขา หรือสังคมในโลกออนไลน์ ในโซเชียลมีเดีย เขาเป็นที่รู้จักของใครต่อใครมากมาย คนนี้มีอีโก้มาก แต่ความรู้สึกในวันที่ไม่มีคุณ เจ็บปวดและทุกข์ทรมาน เขายอมที่จะลดละอีโก้ ยอมที่จะเป็นฝ่ายเข้าหา ยอมที่จะเป็นฝ่ายกลับมาในชีวิตของคุณ Nine of Wands แล้วเขาจะมาแบบรวดเร็วมาก ก่อนหน้านี้เขานิ่งเฉยมาเนิ่นนาน ไม่มี take action อะไร ไม่มีความชัดเจนใดๆ แต่ตอนนี้เหมือนความรู้สึกคิดถึงคุณถึงขีดสุด คิดถึงจนทุกข์ คิดถึงจนเครียด หรือถ้าหากมีปัญหาต่อกัน เขาก็ไม่สามารถทำตัวนิ่งเฉยเพิกเฉย เขาทำไม่ได้แล้วที่จะเพิกเฉยกับปัญหานี้ พลังงานเมื่อเขาติดต่อสื่อสารหรือเข้าหาคุณ คุณจะมีความสุขมากๆ จะอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถต่อบทสนทนากันได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หัวใจเขาเนี่ยเต้นแรง พลังงานคึกคักมากเลยทีเดียว การเข้าหาคุณครั้งนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะพูด อยากจะบอก หรืออยากจะสารภาพ เมื่อคุณได้รู้ เมื่อคุณได้ยินได้ฟัง จะเป็นเรื่องราว จะเป็นคำพูดที่ทำให้คุณมีความสุขใจ The Empress โอ้ พลังงานคุณดีมากมาย ไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่พลังงานสูงส่งที่สุดในพลังงานของผู้หญิง ไพ่ราชินี ไพ่ควีนทุกหมวดหมู่คือพลังงานที่รวมกันในไพ่ใบนี้ เขามองคุณเลิศเลอ perfect ดีกว่าคุณหาไม่ได้แล้วในโลกนี้ เขาถูกใจ คุณสวย คุณดูดีมีเสน่ห์ คุณเก่งกล้าสามารถ ถูกใจเขาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากให้คุณเป็นภรรยาเขา อยากให้คุณเป็นแม่ของลูกเขา อยากที่จะแต่งงานกับคุณ มีสถานะที่จริงจังชัดเจน The Empress สำหรับนี้ เขาตั้งท้องตั้งครรภ์ เขาคิดไปไกลถึงขั้นอยากมีลูกมีเต้ากับคุณแล้ว จะไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่ๆ พลังงานของคุณ พลังงานที่ดีงามแบบนี้ ในอดีตที่ผ่านมา หรือตลอดเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์ คุณได้ทำสิ่งที่ดีงามต่อใจ สร้างพลังงานที่ดีให้เกิดขึ้นกับหัวใจเขามากมาย เขาไม่สามารถตัดขาดคุณได้แน่นอน และเมื่อเขารู้แล้ว ว่าไม่มีใครดีเท่าคุณ ใครก็ตามที่เข้ามา แม้เขาเปิดใจเปิดโอกาส พูดคุยเรียนรู้ศึกษานิสัย ก็ไม่มีใครที่จะมีแรงดึงดูดอย่างมากมายเท่าคุณ ก็ไม่มีใครที่จะทำให้เขารักหลงไหลได้มากเท่าคุณ The World พลังงานเขาเป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่พบเจอกันผ่านโลกออนไลน์ ผ่านโซเชียลมีเดีย ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เวลาจากนี้จะเป็นเวลาที่โชคชะตานำพาเขาเข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะทำให้คุณได้รู้ว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือความสุขอันยิ่งใหญ่ของเขา เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุข ความรักจะกำลังพัฒนาและเติบโตอย่างมาก ความรักกำลังจะก้าวเข้าสู่ความสุขสมหวัง สิ่งใดก็ตามที่เป็นความสุขของคุณ คนคนนี้เขายินดีและเต็มใจจะทำเพื่อคุณ อย่างไม่มีข้อแม้ใด The Tower เขาจะติดต่อสื่อสารหรือกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แบบรวดเร็ว เร็วพลันทันด่วนกระทันหันมากๆ คุณจะรู้สึกช็อกหัวใจ เหมือนสายฟ้าฟาดลงตรงกลางหัวใจ ไม่คิดมาก่อนเลย ว่าเขาจะทักหา ว่าเขาจะโทรหา ว่าเขาจะมีคำพูดมากมาย ที่สื่อสารถึงความรู้สึกอย่างชัดเจน ว่าเขารักคุณ ว่าเขาคิดถึงคุณมากมายถึงเพียงนี้ และจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วมาก เมื่อเขาติดต่อสื่อสารมาแล้ว อาจมีการนัดเดทนัดเจอ เดินทางมาหาคุณได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างรวดเร็ว Two of Wands เป็นพลังงานคนทางไกล คนทางไกลคนนี้ ก่อนหน้านี้ เขาหวาดกลัว เขาคิดมากเรื่องระยะทาง เขามองว่ายากเหลือเกิน ความรักทางไกล ไม่ได้เจอกันทุกวัน ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน คิดถึงก็ไปหาไม่ได้ เขาเลยท้อแท้ใจ เขาเลยพยายามที่จะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์และปล่อยให้วันเวลา ทำให้ความสัมพันธ์นิ่งเงียบไป แต่สุดท้ายไม่ว่าเขาจะพยายาม นิ่งเฉยเพียงใด หัวใจเขากลับเรียกร้องหาคุณ ตอนนี้ความคิดเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เขาคิดแผนการทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะทำให้คุณยืนอยู่เคียงข้างเขา จะสิ้นสุดความห่างไกลนี้ จะมีการเดินทางมาพบเจอคุณในเวลาอันรวดเร็ว หรือเขาจะมารับคุณไปที่ประเทศเขา ไปที่จังหวัดเขาบ้านเมืองเขา ต้องการให้คุณโยกย้ายเพื่อไปอยู่เคียงข้าง ไปอยู่บ้านหลังเดียวกัน ไปเป็นคู่ครองคู่ชีวิตที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวัน เขาคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความรักระยะยาว สองไม้เท้าเนี่ย เขาคาดหวังไปจนถึงคบคุณรักคุณจนแก่จนเฒ่า ถือไม้เท้ากันไปคนละอัน อยู่ด้วยกันรักกันจนวันสุดท้ายของชีวิต Seven of Swords ในอดีตที่ผ่านมา คุณยังไม่ได้รู้จักเขาดีนะ มีเรื่องที่เขาโกหกปิดบังแอบซ่อนบอกไม่หมดพูดไม่จริง หรือคนนี้เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจ ปากพูดอีกอย่าง แต่ใจคิดและรู้สึกอีกอย่าง คุณถามเขาเนี่ย คิดถึงเราไหม ไม่คิดถึงอะ แต่ในใจคิดถึงโหยหาหนักมาก ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะ พูดตรงข้ามกับหัวใจได้แล้ว เพราะสุดท้ายกลายเป็นเขาเองที่ทุกข์ทรมานอย่างมากมาย คนที่ปิดบังความรู้สึก หรือคำพูดที่พูดไม่ตรงกับใจ บอกไม่หมดพูดไม่จริง เขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่าง พูดทุกอย่างที่เป็นความจริงกับคุณ คุณจะได้รับรู้ ถึงบางเรื่องราวบางเหตุการณ์ ที่ก่อนหน้านี้ คุณไม่ได้รู้ความจริงหรือเข้าใจผิดเขาไปแล้ว คุณจะได้รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงสิ่งที่เขาปกปิดและไม่เคยบอกคุณ หรือสิ่งที่คุณเข้าใจผิดไปแล้ว ทุกอย่าง จะได้รับการอธิบาย จะได้รับคำตอบที่เปิดเผย อย่างตรงไปตรงมาจากเขา Six of Pentacles ความสัมพันธ์นี้ในอดีตเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยุติธรรมเท่าเทียม มีแต่คุณเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียว เป็นผู้ให้มากกว่าเสมอ เมื่อเขากลับมาครั้งนี้ เขาจะกลับมาเป็นผู้ให้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างยุติธรรม หากคุณเคยให้ความรัก ให้เวลา ให้เกียรติให้ค่า หรือบางคนให้เงินให้ทองเขาด้วย เขาจะกลับมาตอบแทนคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณ อย่างยุติธรรมเท่าเทียม จะเป็นการให้มากกว่าที่คุณเคยให้เขา ความรักความสัมพันธ์ต่อไปจากนี้ จะเป็นพลังงานความรักที่ยุติธรรมเท่าเทียมกัน Queen of Pentacles เพราะคุณคู่ควร คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เลอค่า เขามองคุณดีมากเลยนะเนี่ย พลังงานคุณดีมากๆในคลิปนี้ ทั้งไพ่ราชินีเหรียญ ทั้งไพ่ The Empress เกิดขึ้นในคลิปนี้ เขาเนี่ยอยากจะวางคุณไว้บนหิ้ง ใส่พานเอาไว้เลย รักแล้วเคารพ เกรงอกเกรงใจ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการให้ค่าให้เกียรติ ให้สมกับความดีงาม สมกับความเพรียบพร้อม ความเลิศเลอ perfect ที่คุณมี เขาจะกลับมาพร้อมกับการให้ สิ่งแรกเลยนั่นคือคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าราคาแพง ดวงชะตาการเงินจะพลิกผันเมื่อคนคนนี้กลับเข้ามา เขาจะเข้ามาสนับสนุน คอยอุปถัมภ์ชีวิตคุณดูแลชีวิตคุณในทุกเรื่องทุกด้าน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน Judgment โชคชะตา ฟ้าลิขิต สวรรค์ตัดสินแล้ว นี่คือเวลาที่คุณจะเป็นผู้รับ คือเวลาที่คุณจะถูกรักอย่างมากมาย คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างยุติธรรม เพราะเขารักคุณ เขาจะให้ความยุติธรรม เพราะคุณคือสุดที่รัก การที่เขารักคุณอย่างมากมายนี้ เป็นรักไร้เงื่อนไข ให้คุณได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเสียใจที่ในอดีต เขาไม่เคยให้ความยุติธรรมใด วันนี้พลังงานเขาผ่านช่วงสถานการณ์ที่เปลี่ยนผ่านพลังงานแล้ว พลังงานเขาอยู่ในระดับที่สูงขึ้น จิตวิญญาณเติบโตหรือบางคนตื่นรู้แล้ว ไพ่ใบนี้พลังงานกำลังจะออกจากร่าง เขาเข้าสู่ตัวตนใหม่ พลังงานใหม่ในเวอร์ชันใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม และสิ่งที่คุณเคยทำกับเขา ความดีงามนั้นไม่สูญเปล่า จักรวาลมองเห็นเสมอ และกำลังจะจัดการเขา ให้เขากลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณ Temperance พลังงานเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆ เขากลายเป็นคนที่น่ารัก จริงใจ ซื่อตรงซื่อสัตย์ในคำพูด หัวใจของเขาพร้อมแล้ว ที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ พลังงานเขาเปลี่ยนแปลงไปมาก ดูสิกลับมาเนี่ยมีปีกเลย เป็นเทวดามาแล้ว เหตุการณ์ต่อไปจากนี้คุณจะมีความสุขเกินคาดคิด จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ เมื่อพลังงานของมัสคูลีน พลังงานฝั่งผู้ชายตื่นรู้ เขาจะไม่รอช้าอีกต่อไปแล้ว จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ให้ไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จได้ Seven of Wands เขารู้ว่าไม่ง่ายในการเข้าหาคุณครั้งนี้ ดูสิ นะ คุณสะบัดหน้าหนี เชอะ ในวันที่คุณทำดีก็ไม่เห็นค่า คุณจะไม่ปล่อยให้เขาเข้ามาหาคุณง่ายๆ จะต้องฝ่าด่านอรหันต์ จะต้องพิสูจน์หัวใจอย่างมากมาย หรือบางคนเนี่ยปล่อยให้เขาง้อ ให้เขารอในเวลาที่เนิ่นนาน เจ็ดสัปดาห์ขึ้นไป หรือบางคนเจ็ดเดือน ก็ปล่อย เพราะคุณเนี่ยอยากจะพิสูจน์สิว่าครั้งนี้เขาจะกลับมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะพัฒนาในความสัมพันธ์จริงๆหรือไม่ แต่แท้จริงในใจคุณก็ยังมีเขา คุณก็ยังรักเขา เขาไม่ย่อท้อ เขาไม่ยอมแพ้ เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะคุณคือสุดที่รักของเขา คุณจะโกรธ คุณจะงอน คุณจะเงียบ เขาก็จะไม่หายไป Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน พลังงานที่ชัดเจนในคลิปนี้ ใครคนหนึ่งอยากกลับมาเป็นผู้ให้ เพราะในอดีต เขาไม่เคยทำอะไรให้คุณเลย คุณไม่เคยได้รับความยุติธรรมใด ไม่เคยเป็นผู้รับใดๆจากความสัมพันธ์นี้ ความรักความสัมพันธ์ที่ยุติธรรมเท่าเทียม ความรักความสัมพันธ์ที่เขาตั้งใจ จะคืนความยุติธรรมให้คุณ จะให้คุณเป็นผู้รับ มีพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คนในไพ่เนี่ยเป็นภาพกระจกเงาสะท้อนซึ่งกันและกัน ถึงเวลาของการเติบโตและตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ถึงเวลาที่จักรวาลยอมปลดปล่อยเขาให้เข้ามาใกล้คุณ พลังงานทั้ง Justice ทั้ง Judgment นี่เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบน ถึงเวลาของคุณแล้วนะที่คุณจะได้เป็นสุดที่รัก ที่คุณจะได้เป็นผู้รับบ้าง ไพ่สองใบนี้ยังสื่อถึงการแต่งงาน การแต่งงานที่ถูกต้องตามประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม การแต่งงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย นั่นหมายถึงการจดทะเบียนสมรส แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาจะให้ความยุติธรรม เพราะคุณคือสุดที่รัก ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Homeless คนไร้บ้าน ชีวิตที่ไม่มีคุณ ช่างอ้างว้างเหน็บหนาว เหมือนจิตวิญญาณเนี่ยต้องร่อนเร่พเนจรเป็นคนไร้บ้าน เพราะพลังงานของคุณเปรียบเหมือนบ้านอันอบอุ่น บ้านของใจ บ้านของจิตวิญญาณ ที่เขาโหยหาปรารถนา เรียกร้องต้องการที่จะกลับมาในบ้านอันอบอุ่นหลังนี้ Eternal Love รักนิรันดร์ เขารักคุณมากนะ และเมื่อรักคุณไม่มองใครอีกแล้วในชีวิตนี้ คาดหวังให้คุณเป็นรักสุดท้าย คู่ครองคู่แท้คนสุดท้าย ที่จะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า รักกันไปชั่วนิจนิรันดร์ Imagination จินตนาการ เขาคิดฝันจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากมาย ตั้งแต่อยากให้คุณเนี่ยโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับเขา ที่ประเทศเขาบ้านเมืองเขา คิดเรื่องการแต่งงาน คิดเรื่องการมีลูกกับคุณ โอ้ คิดไปไหนๆ ไกลแสนไกลแล้ว เขาจะ take action และทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดหวังคิดฝันและจินตนาการนี้ให้เกิดขึ้นจริง Marriage การแต่งงาน คนนี้เขามาแบบรุนแรง จู่โจม เขาปรารถนาที่จะแต่งงานกับคุณอย่างรวดเร็วมาก เมื่อเขากลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้แต่งงานแบบสายฟ้าแลบ นะ คุยกันไม่นานเพียงหกสัปดาห์หรือไม่เกินหกเดือนเนี่ย แต่งงานกันแล้ว จะเป็นงานแต่งงานที่คุณมีความสุขมาก เขาจะตามใจ เขาจะให้เกียรติคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นงานแต่งงานที่เวอร์วังอลังการ เขาจะทำให้ใครๆต่างพากันอิจฉาที่คุณเป็นเจ้าสาวของเขา ต่างพากันชื่นชมในงานแต่งงานของเขาและคุณ Reservation การจอง ความหมายแรก เขาจะกลับมาง้อคุณด้วยการให้ของขวัญ เป็นของที่มีมูลค่าราคาแพง เป็นของที่หายากอาจต้องจองก่อนนะ หรือของที่ต้องสั่งจองสั่งทำ เช่น รถยนต์เหมือนในไพ่ จองรถยนต์รุ่นใหม่คันใหญ่ให้คุณ หรือหมายถึงการสั่งทำเครื่องเพชร อัญมณีที่ต้องสั่งจองสั่งทำ หรือหมายถึงเขาเนี่ยจองตั๋วท่องเที่ยวเดินทางเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกันพาคุณเดินทางท่องเที่ยว เดท เขาอยากให้คุณเป็นรักสุดท้าย อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า จนความตายมาพรากจากแยกจาก จะไม่ยอมพรากจากแยกจากคุณด้วยเหตุผลใดก็ตามนอกจากความตาย ความหมายที่สอง ปัญหาใดๆที่คาราคาซังอยู่ตอนนี้ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดจบลงแล้ว พลังงานเดิม พลังงานเก่า ที่ทำให้คุณเสียใจเจ็บปวด กำลังจะสิ้นสุด พลังงานเก่าๆในตัวตนของเขา ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เหลือแต่พลังงานใหม่ การที่จะกลับมาเป็นคนรักที่ดีต่อใจของคุณ Endowment การชักจูง เขาเนี่ยจะเข้ามาแล้วง้อคุณสารพัด หว่านล้อมคุณด้วยคำพูด ดีกันเถอะนะ เราจะได้เดินทางท่องเที่ยวกันสักที เนี่ยเราจองตั๋วไว้แล้ว เธอใจอ่อนสักทีสิ เราจะพาเธอทัวร์รอบโลกเที่ยวรอบโลก เราจะอยู่กับเธอทั้งวันทั้งคืน หายโกรธแล้วเถอะนะ มีการหว่านล้อม มีการชักจูงคุณสารพัด เพื่อให้คุณเข้าสู่ความสัมพันธ์ เพื่อให้คุณยอมที่จะให้สถานะและพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอย่างรวดเร็ว Collaboration การทำงานร่วมกัน คุณสองคนจะเข้ากันได้ดีมากเมื่อเขากลับมาครั้งนี้ คุณสองคนจะเป็นทีมเดียวกัน ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตาม จะไม่ขัดแย้ง จะไม่ทะเลาะกันอีกแล้ว ในวันที่พลังงานไม่เท่าเทียมกัน ทะเลาะกันมามากแล้ว เหนื่อยหัวใจมามากพอแล้ว วันนี้เมื่อจิตวิญญาณเติบโตและตื่นรู้ คุณสองคนพร้อมที่จะเป็นหนึ่งเดียวกัน อีกความหมายของไพ่ใบนี้มีเกณฑ์อย่างมาก ที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเมื่อเขาเข้ามา คุณอาจต้องลาออกหรือยุติงานที่ทำอยู่ตอนนี้ และไปทำงานกับเขา เขาเป็นคนที่มีการงานอาชีพที่มั่นคง หรือมีการงานที่มากกว่าหนึ่งอาชีพ เขาจะให้คุณไปช่วยงานเขา อยากอยู่ใกล้คุณอยากอยู่กับคุณตลอดเวลา Friendship มิตรภาพ เขามองว่าคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นมิตรภาพอันดี เหมือนเพื่อนสนิท เหมือนพี่สาว เหมือนคุณแม่ และที่สำคัญก็คือภรรยาสุดที่รักของเขา คุณสองคนจะเข้ากันได้อย่างดีมาก เคมีตรงกัน เห็นคุณค่าในสิ่งเดียวกัน ไปไหนไปกัน มีแต่สถานการณ์ที่มีความสุขสนุกสนาน อีกความหมายที่สอง เมื่อเขาพาคุณไปเปิดตัวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเขา ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเขาครอบครัวเขาจะรักคุณเอ็นดูคุณ จะเข้ากันได้เป็นอย่างดี Justice ความยุติธรรม โอ้ ไพ่ความยุติธรรมเกิดขึ้น ทั้งไพ่ Tarot และไพ่ Oracle เลยดูสิ ไพ่ Tarot กับไพ่ Oracle ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนะ ดูพลังงานคลิปนี้ คุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างมากมายอย่างยิ่งใหญ่อย่างรวดเร็ว ความยุติธรรมนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ คุณจะได้รับความรักอย่างมากมายมหาศาล คุณจะได้รับทรัพย์สินเงินทอง คุณจะมั่นคงมั่งคั่ง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงเพียงชั่วข้ามคืน หรืออีกความหมาย สิ่งใดก็ตามที่เขาเคยทำผิด ทำให้คุณเสียใจ เขาจะกลับมาขอโทษและแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง เยียวยาคุณอย่างถูกต้อง เยียวยาหัวใจคุณด้วยความยุติธรรม เพราะความรักที่มากมายนี้ ทำให้คนคนนี้ยอมปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อดีตไม่สมดุล ที่เคยเป็นคนเห็นแก่ตัวเอาเปรียบ ความรักของคุณนี่แหละ ทำให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเอง ทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้เขาพร้อมแล้วในวันนี้ ที่จะให้คุณเป็นสุดที่รัก ที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณ มีพลังงานตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม ห้าสิบสาม สามสิบห้า ห้า ห้าสิบ หกสิบสาม สามสิบหก หก ยี่สิบเก้า เก้าสิบสอง เจ็ดสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด ห้าสิบสอง ยี่สิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบสี่ และ สิบเอ็ด แม่หมอขอจบคำทำนาย ไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ